สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Obby เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ Scary Obby อีกหนึ่ง part นะครับ นั่นก็คือ map ที่ชื่อว่า Toby's Hospital นะครับ เฮ้ย เรียกว่าโรงพยาบาลของโทบี้เหรอ โอ้โห หลบหนีในโรงพยาบาลเอาจริงโรงพยาบาลมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ แบบแบบว่าแบบโรงพยาบาลหลอนอะไรเงี้ย คือโรงพยาบาลมันมีศพ มีคนตาย มีนู่นนี่นั่นบรรยากาศโรงพยาบาลร้าง เฮ้ย ดูดิ นี่คือโทบี้เหรอ เจ้าของโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคุณหมอดู <laughs> เล็บของโทบี้ ฟ้อนมาเลย แล้วก็ถือขวาน โหหน้าก็เละเอ้ย เราถูกติดในโรงพยาบาลที่มีหมอเป็นแบบปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยดูดิ มีเป็น quest ขึ้นอ่ะ Find Exit Key เราจะต้องหากุญแจออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะครับ ภารกิจแรก เฮ้ย กลัว โอ้โหเฮียทางออกอันนี้ดิ แต่ว่าเราต้องไปหากุญแจก่อน แล้วมันอยู่ไหน เอาดีๆ เหมือนเราจะมี เพื่อนๆที่คอย ช่วยเราหลบหนี หลายคนอยู่เหมือนกัน เหมือนเพื่อนๆเรากำลังกำลังเอ้ยวิ่เพื่อนๆเรากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอ่ะ อันนี้ปะไม่ใช่ ห้องนี้ เอ้ย ห้องนี้ ห้องนี้ เอ้า เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออุ้ยนี่ไง โอ้มันแปะอยู่บนฝาผนัง โอ้โห แล้วก็วิ่งไปสักไกลเลยเฮ้ย โอ้โนเฮ้ย มันเจอเราแล้ว โอ้โห วิ่งอย่างเร็ว วิ่งโคตรเร็ว วิ่งเร็วจัด อุ้ยดูดิ ตัวโคตรใหญ่ อย่างโยง <laughs> โอ้ย เอาแล้ว ซอยมาด้วยความเร็ว แล้วเราจะต้องไปไขตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง ไขแล้ว ตามมาเปล่า ไม่มาว่ะเฮ้ย โอ้ดีนะมันวิ่งไม่เร็วมากตรงนี้ไปไม่ได้ โอ้โหติดช่องแอร์อีกแล้ว โคตรมืดเลยญาติส่อง เออ ไม่มีไม่มีเว้ย จะบอกว่าไม่มีใบพัด โอ้โหไอ้ด่านนี้ เราจะต้องตรงไปในท่อระบายน้ำนี้หรอ ดูดิ ข้างล่างเป็นน้ำเสียที่ปล่อยออกมาจากโรงพยาบาล โอ้โห โรงพยาบาลปล่อย <laughs> อ้า ปล่อยน้ำเน่า โอ้โหเมื่อกี้นี้ไม่กล้าโดดไกลมากเพราะว่ามันมีเลเซอร์ขวางอยู่อะดิ เออเนี่ยเอ๊บดูดิ เลเซอร์มันดักเราอยู่มาเพื่อนๆเราจะต้องช่วยกันเฮ้ย <laughs> มันต้องโดดไปด้านขวาก่อนโอ้โหเราเล่น ตกตายหลายรอบแล้วนะ เพื่อนรอด้วยไปทางนี้ก่อน แล้วก็ไปทางนี้ ฮึบ มา โอ้โหตรงนี้เป็นท่อแคบๆดูดิ มันมีน้ำเน่าไหลลงมาจากข้างบนด้วยอ่ะ โอ้โห ดูดิทางโคตรเล็กทางขาดด้วยโหแล้วก็มีเสียงอะไรหลอนๆอยู่เนี่ยเนี่ย ไป เฮ้ยขออนุญาตนั่งสเก็ตบอร์ดกับสปริงอ่ามีลูกศรชี้ขึ้นไปโหต้องปีนบันไดขึ้นไปข้างบนเฮ้ย มาโผล่ในห้องน้ำว่ะ หลอนกว่าเดิมอีกตรงนี้เหมือนจะเป็นโรงอาหารเฮ้ยเฮ้ยคุณหมอมาแล้วเราจะต้องเอ้ยกดปุ่มนี้ให้ได้มีลูกศรชี้ เฮ้ยเราจะต้องวิ่งหนีก่อนไม่ คุณหมอ หมอโทบี้วิหมอแบบกดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้วอ่ะ เปิดยังประตูเปิดแล้วอุ้ยวิ่งติดเลยทันไหมเนี่ย เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้ออ้าวเฮ้ยเราก็ออกมาข้างนอกได้แล้วว่าเมื่อกี้มันไม่ทันหรออ๋อไม่ใช่นะมันเป็นประตูที่คุณหมอเขาออกมาโอ้โห นี่เราต้องไปตามลูกศรนี้โอ้โหเราต้องปีนท่อแอร์ ไม่โอ้โหเหมือนจะเดินไม่พ้นว่ะ เราจะต้องจุกอีกรอบนึงก่อน มันไม่ทันนะคุณวิ่งเร็วมากเลยอะ ฮึบเอ้ยเอ้ยดูดิจับลุงไม่ได้หรอกกิ๊กกิ๊กกิ้วแอบหลอนอยู่เหมือนกันดูดิ วิ่งเดินตามไม่หยุดเลยถ้าเราตกไปตายแน่ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ อ๋อต้องกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งปะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหไม่ได้ มันต้องยืนแช่กดเหรอ เนี่ย กดแล้วกดแล้วกดอีกเนี่ย มันยังไม่เปิดเลยประตู <laughs> อะไรโอ้ยนี่ก็เดินตามไม่หยุดเลย เนี่ย คือเราต้องหยุดกดเหรอโอ้โห ต้องอยู่คลิกนิ่งๆเลยเหรอ อ่ะมันต้องคลิกตอนแรกเลยแล้วกัน เนี่ยไม่งั้นไม่ทันหรอกอ่ะ อ่ะเนี่ยต้องยอมตายทีนึงก่อนนะไม่งั้นมันไม่ไปอ่ะหรือว่าต้องไปคลิกอีกทีนึงเพราะว่าเราตายไม่รู้เฮ้ยไปสีเขียวแล้วเนี่ยไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้โห มันกดแบบ คือมันต้องยืนนิ่งๆแล้วกดอ่ะคือยังไงเราก็ต้องยอมตายก่อนหนึ่งทีอ่ะโอ้ยไม่ดีเลยอ่ะไม่สมจริงเลยเมื่อกี้เราหลบได้แล้วเราเหมือนมา เฮ้ยเราต้องหาอาวุธว่ะเฮ้ยเจอแล้วคลิกเด้โอ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้เยอะมากโอ้โหเราต้องหันหน้าตีดิ ผมเยอะจัดเลย <laughs> เฮ้ย มีกล้วยอ้า เหยียบเปลือกกล้วย <laughs> เฮ้ยเรากลายเป็นซอมบี้ใช่ปะเราติดเชื้อซอมบี้ อืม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 มา อืมสับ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 อืมนี่ ดูดิ เรากลายเป็นซอมบี้ติดเชื้อไปแล้วว่ะโอ้ตรงนี้มีกับดักเฮ้ยโอ้ มันมีรูด้วยเหรอ โอ้มีรูลงไปในลาวาข้างล่างดูดิโหดร้ายเกินเฮ้ยเราหาติดเชื้อแล้วเราตายไปแล้วเกือบตกอีกแล้วชืบไป ให้ไปทางนี้เหรอ ลงรูตายไปเนี่ยไปวะเฮ้ยเราเหมือนเราอยู่ข้างล่างโอ้โหมีกับดักพุ่งไปพุ่งมาชืบ ฟืบฟืบเอ๊ะ เอ๊ะ easy easy หุย ตรงนี้มีใบเลื่อย โดดข้ามไปดีกว่า โอ้ยโดนใบเลื่อยตัดนี่ขาขาดเฮ้ยตรงนี้สับคันโยกอ๋อเปิดประตูทางลับตรงนี้เฮ้ยข้างล่างของโรงพยาบาลยังหลอนเลยมีกับดักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยต้องเดินบนเชือกเดินบนเชือกข้างล่างมีลาวาเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้มันก็เดินบนเชือกไม่ใช่หรอ <laughs> รีบเกิน ไป ฮึบโอ้โหนี่นี่เชือกมันอยู่ตรงนี้เออ เฮ้ยมีใบมีดตัดด้วยไปครับ โอ้ เดินธรรมดาก็ยากอยู่แล้วยังมีใบมีดมาตัดอีกอ้าโดดไม่ขึ้นบนเชือก ไปแล้วเว้ย โอ้ยเหมือนอย่างกับ dungeon เลยอะ Escape the Maze ใช่ เอ้ย maze มันเป็นเขาวงกตอะดิตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้มีไฟปูดปูดนี่ไปได้ปะ เฮ้ยเพื่อน นายไปไหนมา ตรงนู้นมีอะไรบางเอ้า โอ้โหโดดไม่ผ่านโอ้โห เมื่อกี้เพื่อนเรามันไปทางอ่าโดนใบมีดตัดอีกเมื่อกี้เพื่อนเรามันไปทางไหนมา เนี่ยเพื่อนเราไปทางนี้เหรอเราลองไปดูกันนะ ฮึบโอ้โห ฮึบ เฮ้ย มีคนถูกขังอยู่ในนี้ฮัลโหลเฮ้ย ไม่ตอบเราอ่ะ แล้วก็เปิดไม่ได้ด้วยนะ เหมือนว่าเราจะต้องไปทางอื่นก่อนแล้วค่อยมาช่วยคนคนนี้ปะ ไม่แน่ใจเอาผมไปตรงไฟนี่ก่อนนะฮึบ นะ เฮ้ยตรงนี้ก็ไปไม่ได้อ่ะโอ้มีคนโดนขังสองคนแล้ว เอ้า มันโดนหรอมันไม่โดน โอ้โห คุณลุงหลบได้แล้วเมื่อกี้เนี้ยเอ้า เฮ้ยมันไม่โดนโอ้โหเกมทำไม่ดีเลยอ่ะ เนี่ยมันโดนตรงไหนอ่ะ เนี่ยมีคนถูกขังอยู่ ตรงนี้มีกับดัก มันมีใบเลื่อยนี่ก็โดนขังอยู่เหลือทางเดียวแล้วเนี่ย ฮึบ มีใบเลื่อยตัดขาอยู่อะดิไปนี่ไงมีลูกศรชี้ให้มาทางนี้ เฮ้ยอันนั้นมันเหมือนเป็นเป็นคุกอะไว้ขังคนใช่ไหม เฮ้ยโรงเรียนนี้จับโอ้ย โรงพยาบาลนี้จับคนขังไว้ด้วยดิโอ้โหเฮ้ยเราเข้ามาในตัวโรงพยาบาลแล้ววะดิ นึกว่าจะให้ช่วยคนที่ติดอยู่ในนั้น เอาแล้วได้เวลาวิ่งแล้วทำไมเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแบบนี้โอ้โห ดูดิวิ่งแล้วเห็นขาตัวเอง ไปแล้วจ้าภาพแปลกๆหน่อยนะครับโง่ <laughs> วิ่งยาววิ่งยาวแบบไม่สน ไม่สนไม่มองอะไรทั้งนั้น เฮ้ยรอดมาได้อูยังหลอนนะเมื่อกี้เนี่ย ฮึบ ฮึบเฮ้ยตรงนี้มีหนามอะเนี่ย เกือบโดนนะดิเฮ้ยโหด่านนี้มีเลเซอร์ป่าเพื่อนเราจะต้อง ช่วยกันหลบหนีออกจากที่นี่ มีทางไปหลายทางมากเลยตรงนี้มีคันโยกว่ะที่อยู่สุดทางผมว่าเราต้องไปดึงคันโยกก่อนข้างล่างเป็นเลเซอร์แดงโหตกไปตายจ้าอ้า เมื่อกี้ก็เกือบตายจ้าสับคันโยกแล้ว โอ้ยมีคันโยกสองที่เราต้องไปหาที่หนึ่งมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยไปครับผมว่าไปทางนี้แหละอยู่นี่โอ้ย ตกใจ มันโดนหรอโอ้โหเราโดนเลเซอร์ตัดไปแล้วว่าดีหนึ่งที เหมือนว่าคันโยกจะอยู่ในห้องนี้ไหม ไม่แน่ใจอ่ะต้องปีนขึ้นมาบนนี้ก่อนโอ้โหดูดิ มีเลเซอร์ดักอยู่ทุกที่เลยปีนมันเหยียบบนกล่องขึ้นไปนะนู่นไงเห็นแล้วมีคันโยกอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยนี่ไงสับคันโยกสองที่แล้วประตูเปิดแล้วนี่ไงประตูนู้น เฮ้ย เอา <laughs> นี่จะกระโดดโดนอีกนะ ฮึบโอ้ยเราอ๋อเรามองเลเซอร์ นี่ไงเราโดดโลเลเซอร์ เออเราต้องระวังนิดนึง เฮ้ยตรงนู้นมี คนยืนอยู่ด้วย สวัสดีครับเฮ้ย ซอมบี้ นี่ไม่ใช่คนมันเป็นซอมบี้ไม่ เดินเหยียบอ้าเดินเหยียบกล้วยโดนโอ้โห โดนผีกัดไอ้ ไม่โอ้มีกล้วยเต็มพื้นเลยเดิน ไม่ เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเดินเป็น pattern อ่าง่ายเลยอย่างเงี้ยลุงเอ้ย ตกใจ เดินกลับมากัดเราเฉยเลยไม่ อุ้ยโอ้โดนตัวหลังกัด โอ้โหเราโดนซอมบี้กัดหลายรอบแล้วนะเนี่ย เอ้ย เอาดีๆอย่าโยนนะไม่เอาดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆตั้งใจเล่นหน่อยนะ เฮ้ย ตั้งใจเล่น ไหนอะทางออกเฮ้ยโอ้โหตกใจมาก ขออนุญาตหยิบปืนโอ้โหมีปืนขายด้วยเฮ้ยเหมือนเราจะลงมาในท่อโอ้โหตรงนี้มันเป็นช่องแอร์โอ้โหมันนืดมันนืดมันเดินไม่ไป ดูดิเป่าเราถอยหลัง เดินไม่ไปเลยอะโดดมาอีกฝั่งหนึ่ง เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะ เอ้าติดติดเอ้ยเอ้ย ลงไปติดอ่ะติดในซอกเฉยฮึบไปแล้วครับหืมโดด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 โอ้ตรงนี้ก็มีด้วยต้องกดปุ่มตรงนี้เพื่อเอาตรงนี้ขึ้นมาฮึบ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 เฮ้ยโอ้ก็โดดไม่ทันเออปีนบันไดหมดย่างหมดย่างโอ้โหเข้าช่องแอร์อีกแล้ววิด่านซับซ้อนมากเลยฮึบโอ้โห โอ้ตรงนี้ห้องนี้มันโดนน้ำท่วมมาดิ เฮ้ยแล้วโรงพยาบาลมันโดนน้ำท่วมได้ยังไงวะเนี่ย ข้างล่างถ้าลงไปนี่น้ำมีพิษถึงแม้ว่ามันจะดูใสสะอาดก็ตามโอ้โห ห้องนี้สะพานแก้วอีกแล้วแล้วเล่นคนเดียวสควีดเกมห้าสิบ ห้าสิบอ่ะขวาเรียบร้อย ขวาไม่ใช่อะดิอ่ะซ้าย อ่ะซ้ายทีนึงโอ้โห ไม่ใช่ ซ้ายขวา อ่ะซ้ายโอ้โหไม่ใช่ซ้ายขวาขวาซ้าย ขวา ขวา ขวาอีกทีไม่ใช่โอ้ ซ้าย ขวาขวา ซ้ายอ่ะซ้ายโอ้โหไม่ใช่ เดาอะไรไม่เคยถูกเลยซ้าย ขวาขวา ซ้ายแล้วก็ขวานะโอ้โหเว้ยสเก็ตบอร์ดอะไรเด้เฮ้ยสไลเดอร์โอ้โหลงมาข้างล่างเลยดิอ๋อต้องเข้าช่องแอร์ตรงนี้ไปโอ้ได้ยินเสียงใบพัดปึ๊บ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  นี่อุ้ยห้องนี้เป็นใบพัดยักษ์ อ้าว นึกว่าลงไปมันจะพัดเราขึ้น ลงไปโดนตัดตายดิอ๋อมันต้องเดินเอ้ยนี่นี่มันมีทางให้เดินอยู่วิเสียวตกเอ้ยมา วิ ตกใจ ลูกบอลดำยักษ์ โอ้โหเกือบแบน ทันอยู่ วิ่ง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  ทันหลบอีกทีดิ วับไปแล้ววิ่ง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  เกือบแบนโอ้ยห้องนี้เราต้องไปปิดระบบไฟฟ้านะให้ได้เราต้องเข้าไปในห้องนี้ก่อนปะโอ้โหมีเลเซอร์เต็มพื้นเลยจ้า ปีนโต๊ะโดดลงมานี้นี่สับสวิตช์โอเค โอ้แต่เลเซอร์ไม่หาย โอ้ยังโดดหลบเลเซอร์ไปอีกไปออกประตูไป ฮึบโอ้โหตรงนี้ทางออกทางออกเฮ้ย อุ้ยเราต้องจัดการบอสอือมาแล้วครับอืมขออนุญาตยิงอุ้ย ระเบิดเลยอ่ะเฮ้ยไปอยู่นี่โอ้มันเกิดหลายตัว เฮ้ยโอ้โหมีหลายตัว โอ้โหมาทางไหนอีกตรงนี้ข้างหน้าเราเลย เฮ้ยถืออาวุธมาด้วยอ่ะเฮ้ยทางไหนอีก ตรงนี้ เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วเอ้ยมาดิมาดิ มามาดิครับอุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ย ไม่คิงไม่โดนอ่ะ no เออ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยกิงไม่โดนเออยิงขา นี่ เฮ้ยจะตายแล้วจะชนะแล้วอีกตัวเดียว ตัวนี้ตัวนี้สินะเอ้ยยินดีด้วยเรากำจัดโทบี้ได้แล้ว ออกจากที่นี่ได้แล้วเอ้ย โรงพยาบาลโทบี้ เราก็ผ่านเรียบร้อยจะมีรถพุ่งไม่ใช่ พุ่งมาชนไหมเนี่ยนี่ไง คุณลุงโบกไม้โบกมือ congratulation you beat the obby ได้สำเร็จแล้วยังไงก็เฮ้ยเป็น map ที่แบบว่าสนุกเหมือนกันนะเอ้ได้สู้บงสู้บอสคือ map ไหนที่มีสู้บอสอะผมว่าสนุกหมดอะยังไงก็ไปหามาเล่นกันได้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณลุงหลบหนีได้อีกครั้งอ่ะโรงพยาบาลโทบี้ easy easy